ใช่เมื่อกี้ท่านนายอำเภอ ตอนนี้เรากำลัง พูดคุยกับ ท่านนายอำเภอ ดร.จักรพงษ์
จักรพงษ์ไม่มีจักร
จักรพงษ์นะจักรพงษ์นายอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการที่ตอนนี้ก็ท่านให้เกียรติ ดร.ชัยยงค์ พรหมวงศ์กับดร.สุรภามาร่วมทานอาหารที่ร้านอาหารฉลองซึ่ง ท่าฉลอง ซึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงใต้สะพาน
ภูมิพล
2เลยนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ทานอาหารกันเสร็จแล้วก็คุยเรื่องต่าง ท่านก็พูดให้ฟังถึงโครงการ สามตัวสามมิติและท่านพูดถึงจะสร้าง กองทัพธรรมเนี่ย ก็เลยอยากจะให้ท่านลองพูดให้สมาชิก YouTube ของเราได้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับสถานการณ์บ้านเมืองเรา
ครับ
จากวันนี้ก็ความเป็นประชาธิปไตยสูง
ครับ
คนได้เรียนรู้และรับรู้เรื่องราวต่างๆมากมาย
ครับ
ต่างก็มีความคิดเห็นเป็นของตนเอง
ครับ
มากมายทีเดียว
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะในความเห็นที่หลากหลายเนี่ย
ครับ
กว่าเราที่จะคุยกันและตกผลึกเป็นความเห็นร่วมเนี่ย
ครับ
ก็มีความขัดแย้งกันมากมาย
ครับ
แต่ผมเองอยากจะ ชักนำ เพื่อเข้าสู่เป้าหมาย
ครับ
นะของความเป็นเอกภาพ
ครับ
ของบ้านเมือง
ครับครับ
ดังนั้นจึงก็เลยเสนอแนวคิดเรื่องกองทัพธรรมก็คือ
ครับ
ความเป็นชาติของเรา
ครับ
แล้วก็สร้างแนวคิดร่วม ที่ตรงกันนะในหลักการพื้นฐาน
ครับ
สามเรื่อง
ครับ
อันเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องความเป็นชาติ
ครับ
เรื่องที่สองก็คือหลักศาสนา
ครับ
และเรื่องที่สามก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือสถาบันกษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจทุกคน
ครับ
ถ้าเรา ยึดมั่นในสามหลักนี้แล้ว
ครับ
แล้วเข้าใจในสามหลักนำหลักการของสามหลักที่ถูกต้องมา
ครับ
เป็นเป้าหมาย
ครับ
ผมเชื่อว่าความเห็นที่หลากหลายที่ต่างกันนั้น
ครับ
มันก็จะวิ่ง ไปสู่ทิศทางเดียวกัน
ครับ
ไปสู่เป้าหมายเดียวกัน
ครับ
แล้วจะเกิดพลังและความสามัคคี
ครับ
ผมก็มุ่งหวังว่ากองทัพธรรมจะเกิด ความคิดเห็นในทางเดียวกัน
ครับ
ที่ หลากหลายทั้งหลายมันจะมุ่งไปทางเดียวกันนั่นแหละคือพลัง
ครับ
ในสังคม
ครับ
ที่จะสร้างบ้านสร้างเมือง
ครับ
ให้เป็นปึกแผ่นในอนาคต
ครับ ครับความเห็นของท่าน ดร.จักรพงศ์นะครับ ซึ่งเป็น
นามสกุลเปี่ยมเมตตา
ท่านดร.จักรพงษ์ เปี่ยมเมตตานายอำเภอ พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับขอบคุณมากทีนี้เราอยู่ด้วยกันเราก็มีท่านอาจารย์ดร.สุรภานะครับซึ่งอดีตท่านก็เป็นพยาบาลตอนนี้ก็ ท่านเรียนทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียน
ธัญบุรี
ธัญบุรี นะครับ ที่ ฝั่งโน้นรังสิตโน้นนะครับ
ค่ะ ทางปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีนะครับอาจารย์ดร.ฟังท่านนายอำเภอจักรพงษ์แล้วมีความรู้สึกยังไงครับ
มีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่จะสร้างสรรค์สังคม
ครับ
และถ้าหากในกองทัพธรรมนี้มี เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพด้วยจะยิ่งทำให้คนที่เข้าใจกันและสร้างชาติด้วยกัน
ครับ ครับ
มีสุขภาพพลานามัยที่ดี
ครับ
และทำให้การสร้างชาตินี้ดำเนินไปแบบสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเพราะมีคนที่สุขภาพแข็งแรง
ฮะ ครับ ครับ
สามารถที่จะช่วยกันคิด
ครับ
เพราะว่าคนแข็งแรงทางร่างกายก็คือสมองต้อง เป็น ใช้สมองในการคิดสร้างสรรค์
ครับ ครับ
งานทุกอย่างที่ปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราถ้าหากมีกองทัพธรรมแล้วทุกคนก็หันมานำกองทัพธรรมเนี่ย
ครับ ครับ
หันมาเน้นทางด้านพื้นฐานด้านสุขภาพนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะส่งผล
ครับ
ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ก็ขอเสริมด้วย เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากท่านอาจารย์ครับดร.สุรภา
ที่ค่ะ ค่ะ
อันนี้แนวคิดที่เรานำมาก็เราพูดถึงว่าอนาคต ของการเรียนการสอนเราเนี่ย มันอยู่ในห้องเรียนไม่ได้ แล้วที่รัฐบาลมีนโยบายแจกแท็บเล็ต ให้นักเรียนชั้นป.1 ก่อนเนี่ย มัน เป็นการเปิดโลกให้ลูกศิษย์ของเรา หลายคนที่เป็นห่วง กลัวว่า เด็กจะทำเครื่องพังเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้ว
แนวคิดนี้ถ้าจะพูดไปเรื่องแท็บเล็ตนี้เกิดขึ้น ในช่วงของ ท่านอาจารย์พอให้คำแนะนำได้ไหมคะว่าอะไร
คือจริงๆเป็นนโยบาย ก็ต้องให้แนวคิดนี้ให้เกียรติพรรค สมัยก่อนพรรค เพื่อไทยพรรคพลังประชาชนพรรค ไหนก็แล้วแต่นะครับก็คือที่เป็นแนวคิดที่คุณทักษิณท่านตั้งท่านวางแผนไว้ที่จะมีการแจก
ค่ะ
สมัยก่อนโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นความคิดที่ต่อยอดกันมาก็ถือเป็นความคิดของรัฐบาลของคุณปูยิ่งรักษณ์นะถือว่าเป็นสิ่งดี ส่วนคนอื่น ตอนนี้พอพูดถึงประเทศชาติเนี่ยเราก็คงจะ ไม่ต้องไปนึกถึงพรรคการเมืองแหละต้องเอาประเทศชาติเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับ อย่างที่ในขณะนี้เราก็กำลังทำหลักสูตรฝึกอบรมศึกษานิเทศ
ค่ะ
นะครับศึกษานิเทศก็จะไปอบรมครู เพื่อสอน เพื่อให้ครูเอาแท็บเล็ตไปใช้ในการเรียนการสอนว่าจะเป็นยังไงบ้างใช่ครับ
กับนักเรียน ค่ะ แต่ในระดับเด็กประถมใช่ไหมคะท่าน
ประถมหนึ่งก่อนครับประถมหนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเข้าใจว่า ขณะนี้ ข้าราชการของกระทรวง ICT กำลังเดินทางไปประเทศจีน ในวันนี้นะฮะบ่ายๆวันนี้คือวันที่1 มีนาคมเนี่ยเพื่อจะไปดูโรงงาน และเมื่อทำความตกลงในลักษณะที่ G2G นะรัฐต่อรัฐนะ2,000 เครื่องก็คงจะมาใช้ใช่ครับในการ
จากจีน
จัดฝึกอบรมก่อนแล้วก็หลังจากนั้น200,000 เครื่องก็จะมาล็อตแรกนะฮะ เพียงแต่ว่าทำยังไง เราจึงจะ ให้ครูใช้ให้เป็นประโยชน์และให้นักเรียนได้ประโยชน์ที่สุดเราต้องถือว่าเป็นนโยบายที่ดีนะครับในการดำเนินการไม่ทราบท่านนายอำเภอคิดยังไงครับเรื่องแท็บเล็ตนะครับ
ก็คิดว่าโลกเรายุคสมัยเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับ
การสื่อสารทุกวันนี้มันก้าวไกล
ครับ
สามารถไปได้ทั่วโลก
ครับ
ถ้าเราเคยตอนเด็กๆเคยดูหนังการ์ตูนโดเรมอนและโนบิตะ จะเห็นว่ามีประตูแห่งกาลเวลา
อ๋ออ๋อใช่เปิดมิติอืมใช่
สามารถก้าวประตูแห่งกาลเวลา
อ่า
ผมก็คิดว่าอันนี้ก็เหมือนประตูแห่งกาลเวลาของเด็กๆนะ
ครับ ครับ
ถ้าอยู่กับบ้าน
ฮะ
สภาพแวดล้อมเป็นอยู่
ครับ
ในท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่มีโอกาสพัฒนาตัวเองไปได้เท่าที่ควร
ครับ
นะเนื่องจากข้อจำกัดทั้งหลาย
ครับ
แต่เมื่อมีแท็บเล็ตแล้วเนี่ย
ครับ
เด็กถ้าสนใจเปิดประตูแห่งสวรรค์ประตูแห่งภูมิปัญญาและองค์ความรู้ทั้งหลายนั้น
ครับ ครับอืมไม้ประตูสวรรค์นี่ชอบมากอืม
ท่องไปได้ทั่วโลก
ครับใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็อาจจะเป็นดาบสองคม
ฮะ ครับฮะ
ถ้าเด็กเกิดไปเปิดประตู
ครับ
อีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งใช่ประตูนรก <laughs> ใช่
ก็อาจจะไม่ ได้ประสบการณ์
ครับ
ในทางที่ไม่ดี
ฮะ ครับบังเอิญเขาระบบที่เขาพัฒนาไว้ก็คือเขาจะล็อกบางเรื่อง
อ่าฮะ
นะครับ
เออใช่ต้องล็อกเอาไว้
เกมเนี่ยเขาจะให้เฉพาะเกมการศึกษาเข้าไปแล้วส่วน
ปล่อยบ้างปล่อยบ้าง ปล่อยบ้างเล็กน้อย
อาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่เขายังตัดอยู่ในขณะเริ่มต้นนี้เพราะคิดว่าพอเด็กมีประสบการณ์ปั๊บป.2 ป.3 ขึ้นไปซึ่งคอมพิวเตอร์ที่เขาจะให้เด็กนี่จะให้ติดตัวไปเลยไปใช้อยู่ที่บ้านเลยนะครับ
ค่ะ ตลอดไป
ถือเป็นสื่อการเรียนการสอนแล้วก็
แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องก็ต้องจัดการเอง
ก็คือเขาถือว่าถ้าเผื่อใช้เสียหายในระบบปกติ
ต้อง ถาม อ่าค่ะ
ทางรัฐบาลก็ดำเนินการให้นะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ย
เปลี่ยนให้
เรื่องครุภัณฑ์เรื่องอะไรแต่เป็นเรื่องหลักเพราะผอ.เนี่ย จะต้องรับผิดชอบถ้าเกิดเสียหาย ตอนหลังเขาก็เลยมีมติ ซึ่งเป็นความคิดของท่านรัฐมนตรี สุชาติคนปัจจุบันธาราดำรงเวชนั่นก็คือว่าต้องไม่ให้ผู้อำนวยการต้องมารับผิดชอบในความหมายตัวนี้ ทำยังไงล่ะแต่นี่เขาอยู่ระหว่างการจัดระบบที่จะทำพวกนี้นะครับ
แล้วประตูข้ามมิติอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ในอนาคตเด็กที่สามารถท่องไปมาได้เนี่ย
ครับ
เด็กจะมีความคิดสร้างสรรค์และเห็นประโยชน์จากการสื่อด้วยวิธีนี้
นะ ครับ ใช่แน่นอนครับใช่
ด้วยภูมิปัญญาที่พัฒนาขึ้น
ครับ
และด้วยประสบการณ์ที่ได้รับรู้
ครับ
อาจจะฉกฉวยประโยชน์จากฐานการผลิตประเทศหนึ่ง
ครับ
สั่งการผลิต ในไอเดียแนวคิดของเด็ก
ครับ
นะสร้างเขาเรียกสร้าง ผลิตภัณฑ์
ครับ
แล้วเข้าสู่ตลาดในอีกโลกหนึ่ง
อ๋อใช่
ในอีกถิ่นหนึ่งนะ
ซึ่งตอนหลังท่านนายอำเภอเขามีเขาเรียก Second Life ไม่ทราบท่านเคยได้ยินไหม Second Life นี้ Second แปลว่าชีวิตที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างโลกเสมือนจริง
อ๋อ Second Life ชีวิตที่สอง
Second ชีวิตที่สองเนี่ย ซึ่งตอนนี้เป็นแนวคิดของอเมริกาซึ่งดังมากในขณะนี้มีมหาลัยประมาณ200กว่าแห่ง
อืม
เข้าไปเช่าที่ในโลกอวตารเนี่ยเขาเรียกโลกอวตาร สร้างมหาลัยฮาร์วาร์ด MIT
อืม
ก็มีแล้วก็นักศึกษาทุกคนจะต้องไปสร้างตัวแทนตัวเองเขาเรียกว่าไปสร้างอวตารตัวเอง ในมหาวิทยาลัยนั้นๆเข้าไปใช้ห้องสมุดเข้าไปจ่ายเงินจ่ายทองเข้าไปรักษาแม้แต่บางคนอาจจะไปหาแฟนใหม่สมมติแฟน <laughs> ปัจจุบันเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ชอบพอนะข้ามโลกไปอย่างที่ท่านนายอำเภอพูดเมื่อสักครู่เพราะจินตนาการตัวเนี้ย
ท่องโลกไป
ขอให้เด็กได้เข้ามีโอกาสได้สัมผัส ขอให้เด็กได้คิดได้ทำแล้วมันจะเด็กไทยป.1 ของปี 2555 อีก 10 ปี
ค่ะ
จะไม่เหมือนกับป.1 ของเด็กเมื่อปี 2545 แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง
ปีที่แล้ว
ใช่เพราะว่าเรื่องแนวคิดพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับนั้น
เป็นก้าวกระโดดที่สำคัญนะ
เป็นก้าวกระโดดสำคัญเพราะก็ต้องชื่นชมว่า จะเหตุผลกลใดก็แล้วแต่แต่ต้องถือว่านโยบายนี้เป็นนโยบายแก้หน้าชาติไทย เพราะอีก 2558 จะเข้าสู่อาเซียนนี้
อืม
เราไม่มีอะไรไปอวดเขาแล้วจริงๆแล้วนะครับโดยเฉพาะทางการศึกษา
ถ้าเทียบกับสิงคโปร์แล้วเราช้ามากใช่ไหม
ใช่ มาเลเซียเขาจะมีระบบการสอนแบบ inspire มาเลเซียสิงคโปร์เขามี อินโดเขาก็มีหลายอันปามงเลยที่ไทยไม่มีเลยครับที่ไทย เอ่ยปากขึ้นก็ backward curriculum ก็ของอเมริกา
อ่า
ADDIE ก็ของอเมริกา Storyline ก็ของอเมริกาอะไรอีก Constructivism Constructionism ก็ของอเมริกาแล้วของไทยอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งหรืออย่างที่อาจารย์นิยม พรหมวงศ์ที่มสทคิดระบบการสอนในประสบการณ์ที่ EBA ที่เขาเรียก EBA นี่นะ
อีบ้าอ๋อ
EBA ก็กลายเป็นระบบการสอนที่จำลองชีวิตจริงๆขึ้นมา แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นตัวแทน ของเมืองไทย
ค่ะ
ที่จะทำให้คนไทยไม่ขายหน้านะครับ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์
ค่ะ
สุรภามากๆเลยนะครับและท่านนายอำเภอ
ครับ
จักรพงศ์นะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับก็ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้ สมาชิกของ YouTube ได้เข้ามารับได้ยินได้ฟังว่าผู้ปกครองอย่างท่านนายอำเภอพระประแดงท่านคิดยังไงครูบาอาจารย์อย่างท่านอาจารย์รัตสุรภาคิดยังไงนะครับขอบคุณมากครับ